ทำเอาหลายคนตกใจแล้วก็แห่ให้กำลังใจกันเพียบเลยล่ะค่ะ เมื่อก๊อฟ ฤชวีพัฒน์หรือที่รู้จักกันในนามนางฟ้าซาลอน ช่างตัดผมจิตอาสาที่โด่งดังในโลกออนไลน์จากการช่วยเหลือคนพิการอย่างสม่ำเสมอ เป็นที่มาของฉายานางฟ้าซาลอน ซึ่งเจ้าตัวเกิดล้มป่วย จึงมีความจำเป็นต้องขายชุดแต่งงานทั้งหมดเพื่อหาเงินมารักษาตัวเอง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพขณะที่ตัวเองนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมแคปชั่นว่า เซ้ง เก็บเงินไว้รักษาตัวเอง เนื่องจากนางฟ้าซาลอนสุขภาพไม่แข็งแรง และต้องรักษาตัวเองตลอดหลายปี ต้องทานยาเยอะมาก และส่งผลต่อการทำงาน ตัดสินใจมาสักพักแล้วว่าจะขายชุดวิวาห์ทั้งหมด และจะทำร้านซาลอนเล็กๆอย่างเดียว ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล ต้องรักษาตัว อาจถึง2 สัปดาห์ ชีวิตไม่แน่นอน จึงอยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้หมด ท่านใดสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ร้าน หลายคนที่เห็นโพสต์นี้ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมาย นอกจากนี้ยังมีคนใจดีโอนเงินมาช่วยสมทบทุนเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอีกด้วย และล่าสุดเจ้าตัวก็อัปเดตว่าต้องเตรียมงดอาหารเพื่อส่องกล้องในระบบทางเดินอาหาร พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ อีจัน บันเทิงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้หายป่วยโดยเร็วนะคะ